ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ผลงานของทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Thailand ลงสนามพิสูจน์สมรรถนะความแกร่งของทั้งคนและรถ ในศึกรถยนต์มาราธอนทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย อิเดมิตสึ อาร์ เอ เอ ที Thailand Endurance Championship สนามแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดบุรีรัมย์แข่งขันความอึดกันทั้งสิ้น หก ชั่วโมง ซึ่งผลการแข่งขันในรุ่น Touring Car ดี สอง รถ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ลงสนาม สอง คัน สร้างผลงานสุดแกร่งสมศักดิ์ศรีแชมป์เก่าหลายสมัย โดยรถแข่งหมายเลข ยี่สิบ ขับโดยณัฐพงษ์หอทองคำ กลันสุภพงษ์และอัครพงษ์อัคนีนิโรธ จบการแข่งขันอันดับที่ หนึ่ง ของรุ่นและ Overall รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รอบสนาม ขณะที่หมายเลข สิบเก้า ขับโดยสุทธิพงษ์สมิตชาติณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ และมนัสกุลปาลานนท์ จบการแข่งขันอันดับที่ สอง ของรุ่นและ Overall ขับไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รอบสนาม ขณะที่รุ่น Compact ดี สาม รถแข่งหมายเลข สามสิบเก้า Yaris Hatchback Turbo ขับโดยณดลวัฒนธรรม กฤษวสุรัตน์และชิบะเคนทาโร่ จบอันดับ หนึ่ง ของรุ่นและอันดับ สี่ Overall ขับไปได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ รอบสนาม และในรุ่น เอ็น แซด Lady ด้วยรถ Vios ซี วี ที หมายเลข แปดสิบเก้า ขับโดยกิติยาธีรวัฒน์วาที ปิยาทองเจือ ปายปายโอริโอ และสิริภากรแยบยนต์ทำผลงานอันดับที่ สอง ของรุ่นและอันดับ สิบหก Overall หลังจบการแข่งขัน ทีมบอสอาโต สุทธิพงษ์สมิตชาติ ผู้อำนวยการทีมแข่งและนักขับสังกัด Toyota Gazoo Racing Thailand เผยว่า เสน่ห์ของการแข่งขันแบบ Endurance ไม่ใช่การขับให้เร็วที่สุดอย่างเดียว แต่ต้องมีการวางแผนและปรับเปลี่ยนได้ในทุกสถานการณ์ สิ่งสำคัญคือนักแข่ง ทีมช่าง และทีม support หลังบ้าน ต้องประสานความร่วมมือกัน จนนำมาซึ่งผลงานโพเดียมสูงสุดของรุ่นและ Overall ขณะที่ผลงานของทีมแข่ง อิเดมิตสึ Racing Team Thailand by เอ พี ในการแข่งขัน อิเดมิตสึ อาร์ เอ เอ ที Thailand Endurance Championship สองพันยี่สิบห้า ทีมแข่งภายใต้การนำของทีมบอสประเสริฐอภิปุญญา ส่งรถแข่ง Honda ซี อาร์ แซด หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี หมายเลข สิบห้า ลงแข่งขันในรุ่น Compact ดี สาม ขับโดยธนาวิทย์อภิปุญญา กวินวิทยาฐานกร และศิรสิทธิ์แสนสุข ผนึกกำลังขับรถเข้าเส้นชัยในอันดับที่ สี่ ของรุ่น Compact ดี สาม วิ่งไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รอบ คว้าโพเดียมอันดับที่ สี่ ของรุ่น และอันดับ สิบเอ็ด Overall โดยการแข่งขัน อิเดมิตสึ อาร์ เอ เอ ที Thailand Endurance Championship สองพันยี่สิบห้า จะดวลความเร็วสนามที่ สอง และ สาม ในสุดสัปดาห์เดียวกัน ในช่วงวันที่ สองถึงสาม สิงหาคมนี้ ที่สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ ด้านการแข่งขันโมโตครอสชิงแชมป์ประเทศไทย เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross สองพันยี่สิบห้า สนามที่ แปด จัดขึ้นณสนามแดนพนาปาร์ค อำเภอปัวจังหวัดน่าน นักบิดสังกัดอิเดมิตสึคว้าชัยชนะได้หมดทุกรุ่น โดยไฮไลท์ในรุ่น Pro เอ็ม เอ็กซ์ ทู ชัยชนะเป็นของนีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ ทีม Honda วรรณลักษณ์มอเตอร์สปอร์ต อิเดมิตสึเป็นการคว้าชัยสนามที่ สี่ จาก แปด สนาม ขึ้นนำคะแนนสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน ส่วนรุ่น Premier Class เอ็ม เอ็กซ์ วัน สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี จิรัตน์วรรณลักษณ์ ซึ่งขี่ในสนามโคลนได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถแทรกตัวจากอันดับที่ สี่ ขึ้นนำจ่าฝูงได้ตั้งแต่ต้นเกม ก่อนจะขี่ฉีกหนีคู่แข่งออกไปเรื่อยๆ นำรถผ่านเส้นชัยเป็นคันแรก คว้า double winner ให้ตัวเองได้สำเร็จ ขณะที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด โดยคุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ ในฐานะผู้อำนวยการทีมแข่งยามาฮ่าไทยแลนด์เรซิ่งทีมพร้อมด้วย สอง นักแข่ง ตีอนุภาพซามูล และไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำ เข้าพบผู้บริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำโดยคุณอุกฤษภาควิวัฒน์รองผู้จัดการใหญ่ด้านการวางแผนการค้า คุณสุขวสาขันธนันท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายอะไหล่ และคุณจิรพัฒน์สายเพชร ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดและสนับสนุนการตลาด ในพิธีประดับดาว เจ็ด ดวง เข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame ณ Yamaha Racing Corner Hall of Fame จากการเข้าร่วมการแข่งขัน และสร้างผลงานในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ทั้งอนุภาพและกฤตพัฒน์คว้าชัยชนะได้ในการแข่งขันสนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนับเป็นดาวดวงที่ หก และ เจ็ด ของทีมแข่งยามาฮ่าในฤดูกาลนี้ ด้านบริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว All New Santa Fe เอส ยู วี ระดับพรีเมียมโฉมใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย กับการพลิกโฉมรถยนต์อเนกประสงค์ สาม แถว หก ที่นั่ง โดยรูปโฉมแบบกล่อง Boxy Design มีทั้งหมด สอง รุ่นย่อย ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง หนึ่งจุดหก ลิตร เทอร์โบ Parallel Hybrid ให้กำลังรวม สองร้อยสามสิบสอง แรงม้า รองรับมาตรฐานยูโร หก และมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยสูงสุด สิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร เคาะราคารุ่นเริ่มต้น รุ่น Exclusive ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Prestige หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายกันที่ พี ที ที Station เชิญชวนผู้ใช้บริการร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม กับโครงการแยกแลกเทิร์น ไม่เทรวม ณ จุดรับวัสดุรีไซเคิลใน พี ที ที Station สิบ สาขาทั่วกรุงเทพมหานคร โดยคุณผู้ชมสามารถแยกขยะตามประเภท ใส่ถุงโครงการหรือถุงส่วนตัว นำส่งที่จุดรับของ พี ที ที Station สิบ สาขาในกรุงเทพมหานคร ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เอส เอส ที Auto Parts จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ แบรนด์นี้ที่คุณไว้ใจมานานกว่า ห้าสิบ ปี